2026 Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Dynamic Shield เอกลักษณ์ของ Mitsubishi พร้อมสีตัวถังใหม่ Yellow Metallic ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสะดุดตาในทุกมุมมอง ตัวรถถูกออกแบบให้มีมิติที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ Pajero 2026 ถูกยกระดับด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะสูง ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำรองรับการขับขี่ทั้งในสภาพถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดารทำให้ปาเจโร่ 2026 เป็นรถ SUV หรูที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความทนทานในคันเดียว ด้านหลังของ 2026 Mitsubishi Pajero ถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งและสง่างาม ผสมผสานความหรูหราอย่างลงตัวไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาวให้ความรู้สึกทันสมัยและช่วยเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน กันชนหลังขนาดใหญ่พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินเพิ่มความดุดัน ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน โดยเฉพาะเมื่อบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ เส้นสายด้านหลังเน้นความโค้งมนผสมความคมชัด เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความพรีเมียม โลโก้ปาเจโร่ขนาดใหญ่ถูกติดตั้งเด่นชัดบริเวณกลางประตูท้าย สื่อถึงเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีสปอยเลอร์หลังคาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มทั้งความสวยงามและความปลอดภัยขณะขับขี่ สำหรับรุ่นสี Yellow Metallic ทำให้ด้านหลังของ Pajero 2026 ยิ่งโดดเด่นและสะดุดตาโดยเฉพาะเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงไฟในโชว์รูมสุดหรู ผิวสีตัวถังเงางามสะท้อนรายละเอียดรอบข้างได้อย่างชัดเจน ทำให้ภาพรวมด้านหลังของ Pajero 2026 มีความน่าเกรงขามสวยงาม และบ่งบอกถึงสมรรถนะอันทรงพลังของ SUV รุ่นนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ภายในของ 2026 Mitsubishi Pajero ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียม วัสดุตกแต่งใช้หนังแท้แอร์ละลายไม้คุณภาพสูง ให้ความรู้สึกหรูหราและทนทานเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลัง รองรับสรีระได้อย่างลงตัวเบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถปรับพับได้อย่างยืดหยุ่น เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระตามความต้องการ คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ควบคู่กับระบบนำทาง GPS และระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง เพื่อให้ความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความสบายเท่าเทียมกัน พร้อมไฟ ambient light สร้างบรรยากาศผ่อนคลายในยามค่ำคืน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ เพื่อความสะดวกขณะขับขี่แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและทันสมัย ภายในรุ่นสี Yellow Metallic เพิ่มลูกเล่นด้วยการตัดเย็บด้ายสีทองเข้ากับสีภายนอกอย่างลงตัว ทำให้ภายในของ ปาเจโร่2026 ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังสะท้อนถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด เครื่องยนต์ของ 2026 Mitsubishi Pajero มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่ให้สมรรถนะสูง ควบคู่กับความประหยัดและความทนทาน ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรรุ่นพัฒนาใหม่ให้กำลังและแรงบิดที่มากขึ้นตอบสนองได้ทันใจทั้งการเร่งแซงบนถนนหลวงและการขับบนเส้นทางออฟโรด ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบ Common Rail Generation ล่าสุดช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ รองรับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select CWDII ที่ปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนปกติโหมดหิมะโหมดกรวด หรือโหมดโคลนทรายพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มการยึดเกาะสูงสุดในสภาพทางที่ยากลำบาก ฝาครอบเครื่องยนต์ออกแบบใหม่ให้ดูพรีเมียมและสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของปาเจโร่2026 รุ่นสี Yellow Metallic ยิ่งเพิ่มความโดดเด่นเมื่อเปิดฝากระโปรงในโชว์รูมหรู แสดงให้เห็นทั้งความงามด้านการออกแบบและพลังซ่อนเร้นของเครื่องยนต์ที่พร้อมพาคุณลุยได้ทุกเส้นทาง